นางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมคณะเวลาโอกาสนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนมนะคะ ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนแห่งความสุขสามที่สุดนะคะ ที่สุดที่หนึ่งก็คือหมู่บ้านพนมที่เป็นการบรรจุถ้ำนาคราชพี่น้องประชาชน แล้วก็ตรงนี้มาซึ่งเป็นสะพานศักดิ์สิทธิ์สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามก็คือความม่วนสามารถที่จะวัฒนธรรมและเป็นเส้นทางสู่เศรษฐกิจทำให้นครพนมนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ป้ายต่อมานะคะเป็นสะพานไทยมีปราสาทนครพนมและวัดนครพนมด้วย ทุกท่านคะ ประเทศไทยศรีสัตนคราชนี้มักจะเป็นที่มีความสำคัญที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และที่สามนะคะก็คือความงดงามของวิวแม่น้ำโขงนะคะมีความงามของวิวประกอบไปด้วยความงดงามระยิบระยับของแม่น้ำโขงที่ทำแสงจากดวงอาทิตย์และการทำมาหากิน มีค่าในเรื่องของการ ทำให้แม่น้ำโขงแห่งนี้เป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือพญาศรีสัตนคราชที่ตั้งอยู่ตระหง่านเป็นเวลา8 ปีแล้วนะคะที่ออกมาตั้งบริเวณสถานที่ ก็ได้ด้วยการรวบรวมนะคะความคิดนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งอยู่นี่แล้วนะคะท่านสมผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านผู้ว่าท่านแรกนะคะที่ยุติการ 2008คือท่านผู้ว่าอนุกูล อนุกูลชัยนะคะ ต่อมาผู้ว่าท่านที่สองก็คือท่านผู้ว่าอดิศักดิ์เทพอาจและสำเร็จนะคะในสมัยผู้ว่าสมชายวิกโร ถึงสามท่านเลยทีเดียวพญาศรีสัตนคราชตนนี้ก็ได้ตั้งปกปักรักษา นะคะให้มีความสุขตลอดมา ในอดีตมานั้นนะคะ
ครับผม
ก่อนหน้านั้น
คณะที่อัญเชิญเครื่องสักการะบูชาวางได้เลยนะครับซ้ายขวาพี่น้องประชาชนที่บันทึกภาพขอความกรุณาท่านได้ถอยหลังเพื่อให้พื้นที่ได้วางเครื่องสักการะบูชาด้วยครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาท่านได้ถอยหลังด้วยครับฝั่งละ5 เมตรครับถอยหลังเลยครับฝั่งละ5 เมตรครับขอให้คณะได้วางเครื่องสักการะบูชานะครับขอความกรุณาพี่น้องประชาชนเราเข้ ใจความรักความศรัทธานะครับแต่ขอพื้นที่นะครับให้เจ้าหน้าที่ได้วางเครื่องสักการะบูชาที่ถือภาพบันทึกภาพขอความกรุณาถอยหลังด้วยนะครับขอความเจ้าหน้าที่พวกเราได้กันพื้นที่ด้วยนะครับขอความกรุณาท่านถอยหลังด้วยนะครับขอความกรุณาท่านถอยหลังด้วยนะครับถอยหลังอีกครับเชิญวางเลยครับเครื่องสักการะบูชาเชิญเลยครับ มาลัยดาวเรืองของทีมสมาคมศรีสัจจานะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทีมงานที่บันทึกภาพถอยหลังขอความกรุณาท่านอยู่ในพื้นที่ที่เราจัดสรรให้ด้วยนะครับขอความกรุณาทุกท่านครับ คณะที่จะร่วมรำเข้าไปอยู่ในแถวเลยนะครับคณะที่จะร่วมรำเข้าไปอยู่ในแถวเชิญขบวนชนเผ่าไทยแสกเดินเลยครับชนเผ่าไทยแสกเดินแล้วเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ขอความกรุณานะครับเรามีผังทุกๆคณะจะรู้ว่าตัวเองยืนอยู่จุดไหนหากคณะที่เป็นสายยานบารมีลูกหลานนาคราชไม่ว่าจะองค์ไหนก็ตามบอกว่าเป็นลูกปู่นั้นปู่นี้ท่านต้องไปอยู่ในจุดที่เราจัดให้นะครับไม่ใช่อยากจะแทรกตรงไหนก็แทรกเพื่อความสวยงามและความอลังการลูกหลานสายยานทั้งหลายอย่ามาใช้สิทธิ์ว่าเป็นลูกพญานาคแล้วมาแทรกแถวนะครับท่านไปอยู่ในแถวที่เราจัดให้เพราะว่าทุกส่วนนะครับมีแถวที่จัดไว้แล้วแถวของเทศบาลแถวของอบจแถวของอำเภอเมืองนครพนมนะครับฉะนั้นขอความกรุณานะครับสายยานต่างๆนาคราชองค์นั้นองค์นี้ท่านไปอยู่ในจุดที่เราจัดให้นะครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะตอนนี้แสกนะคะไปยืนประจำจุดเลยนะคะอีกสักครู่ไทยแสกก็จะรำในจุดที่กำหนดให้ค่ะ ตอนนี้นางรำก็สามารถยืนประจำจุดได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดแรกนั้นนะคะวันนี้เราจะได้พบกับหนุมาน
ต่อด้านหลัง
หนุมานโชคพันล้าน ค่ะดนตรีก็พร้อมนะคะนี่เป็นหมู่บ้านไทยแสกค่ะ
เชิญทีมเทศบาลเดินหน้าครับ เส้นขาวเลยครับเส้นขาวนะครับ
ขออนุญาตจัดแถวเพื่อจะเตรียมรำบวงสรวงก่อนนะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองนครพนมเชิญอำเภอเมืองครับอำเภอเมือง เคลื่อนตั้งแถวตามลำดับนะครับอันนี้เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านนายกนั่งก่อนก็ได้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณเผื่อโชว์วัฒนธรรมอำเภอท่านจะยืนนานกลัวท่านนายกเหนื่อย กลัวท่านนายกขวัญเหนื่อยขึ้นไปนั่งข้างบน ท่านนายกบอกว่ากลัวลืมท่ารีบลงมาท่านนายกไปนั่งก่อนนะครับ อบจตั้งแถวเลยครับอบจตั้งแถวเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังปล่อยขบวนเคลื่อนขึ้นมาตั้งแถวตามแถวที่ว่าเลยอำเภอเมืองนะครับอยู่ปีกนี้นะครับอำเภอเมืองเชิญปล่อยแถวขึ้นมาเลยครับเพื่อความสวยงามเราจะจัดพื้นที่ห้ามเกินแถวนะครับเทศบาล5แถวอบจ2แถวแล้วก็อำเภอเมือง3แถวที่เหลือต่อท้ายยาวไปเลยท่านใดที่ปฏิบัติตามกติกา16 กรกฎาคมนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
ครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่ชมอยู่ด้านข้างสองฝั่งที่ยืนอยู่นะครับ ท่านที่อยู่แถวหน้านะครับ ให้ท่านนั่งลงนะครับ เพื่อที่จะเปิดช่องมองเห็นให้กับผู้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกท่านสนใจการแสดงนะครับ
อำเภอเมือง อำเภอเมืองเคลื่อนมาเลยครับแล้วก็ที่เหลือต่อด้านหลังของเทศบาลแล้วก็อบจครับผมขอบคุณครับ อันชุดม่วงนี่คือจากไหนครับอำเภอเมืองจากเทศบาลหนองญาติโอเคครับ เพราะเราไม่รู้ว่าทางอำเภอจัดแถวมาอย่างไร กรุณาดูแถวนะครับนางรำทั้งหลายอย่าโศกัน วันนี้สวยงามมากครับวันสุดท้ายนางรำ 2,000 ชีวิตนะครับท่านผู้ว่าวันชัยจันทร์พรท่านบอกว่าอยากให้ทุกคนได้รำเพราะว่าทุกคนตั้งใจมานะครับท่านบอกว่าเพื่อบ้านเมืองของเราคุณนายเปลี่ยนลงมาแล้วไหมเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวตั้งแถวก่อนนะครับ ข้างหลังครับทีนี้ดูแถวหน้าเลยครับมีพิกัดแถวหน้าแล้วครับดูแถวข้างหลังยืนให้ตรงข้างหน้าครับยาวถึงไหนก็ได้ครับท่านจะยาวไปถึงแยกบิ๊กซีก็ได้ตำรวจยินดีจะกันแถวให้ท่านครับ ยาวลงไปเลยครับขอบคุณ